สบค.แถลงผู้ติดเชื้อโควิดรายใหม่วันที่ 7 มกราคม 2564 เพิ่มอีก 305 รายในประเทศ 193 ราย เป็นแรงงานข้ามชาติ 109 ราย เผยบุรีรัมย์เป็นจังหวัดล่าสุดติดเชื้อ 1 ราย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ ornpailinพยาบาลบอกเล่า 90 ก็นำเรื่องราวของโรค covid-19 นะคะ ซึ่งเป็นที่ จับตามองของทุกคนในประเทศไทยที่คาดหวังว่าจะให้ ผู้ติดเชื้อลดน้อยลงและอัตราการเสียชีวิตไม่มีนะคะ แต่ ขณะนี้อัตราการติดเชื้อในประเทศเพิ่มมากขึ้นนะคะ วันนี้ก็ 193 รายนะคะ แล้วก็บุรีรัมย์ก็ไข่แดงแตกแล้วนะคะ ซึ่งจากเป็นกลุ่ม เสี่ยงนะ เป็นพื้นที่เสี่ยงนะคะ ยังไม่มีเคสเลย นี่เป็นเคสแรกนะคะ ในปี 2564 นะคะ ซึ่งเกิดที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ซึ่งผู้ติดเชื้อก็เป็นผู้ที่มาจากชลบุรีและเป็นผู้ที่ทำอาหารตามสั่งส่งในบ่อนนะคะ แล้วก็จากการสำรวจของเจ้าหน้าที่ก็พบผู้ ที่มีกลุ่มเสี่ยงสูง 7 คน แล้วก็อีกหลายๆคนก็ เสี่ยงน้อยหรือเสี่ยงต่ำนะคะ ก็ค่อนข้างเบาใจหน่อยนะคะ ที่ไม่ได้มีกลุ่มเสี่ยงสูงมากนะคะ และวันนี้ก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก1รายนะคะ ซึ่ง ให้ประวัติว่า เป็นชายไทยอายุ 88 ปี เป็นผู้ป่วยโรคมะเร็งและติดเตียง มีประวัติติดเชื้อจากลูกชายที่เข้าไปในพื้นที่เสี่ยงในระยองเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม ลูกชายมาเยี่ยมผู้ป่วยที่บ้าน โดยภายหลังพบว่าติดเชื้อจึงเข้ารับการ รักษาที่โรงพยาบาลในจังหวัดระยองเมื่อวันที่ 2 มกราคม ก็มีอาการไข้ต่ำถ่ายเหลวไอและก็มีเสมหะ เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลระยองนะคะต่อมาเมื่อวันที่ 3 ก็ตรวจพบเชื้อ covid-19 หลังจากนั้นวันที่ 4 มกราคมมีอาการมากขึ้นนะคะ มีอาการไข้สูง ชีพจรความดันและอัตราการหายใจเพิ่มขึ้น ออกซิเจนในเลือดลดลงเมื่อวันที่ 5 มกราคมอาการแย่ลงและเสียชีวิตในวันที่ 6 มกราคม เวลา 6 นาฬิกานะคะ และตอนนี้นะคะ ก็ยังมีพื้นที่สีขาวอยู่นะคะ ไม่พบผู้ป่วย ใน 14 วันที่ผ่านมานะคะ
ระนอง
ตรัง นราธิวาส เลย หนองคาย มหาสารคาม สุโขทัย เพชรบูรณ์ อุดร สตูล สงขลา กำแพงเพชรนะคะ คาดว่าจะนำออกจากตารางจังหวัดที่พบผู้ป่วย ขณะที่จังหวัดนนทบุรียังมีความเสี่ยง เช่น เข้าไปในตลาดสมุทรสาคร สัมผัสผู้ป่วย สถานบันเทิงและที่เกี่ยวข้องกับระยอง โดยมีผู้ป่วยสะสม 111 รายนะคะ กระจายใน 6 อำเภอ นายแพทย์ทวีสินกล่าวว่าล่าสุดมีรายงานเข้ามาว่าจังหวัดบุรีรัมย์พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม 1 รายนะคะ ทำให้ตัวเลขในวันนี้เพิ่มเป็น 306 ราย แต่ก็ขอยืนยันตัวเลขของวันที่ จัดทำมา 305 รายไปก่อนนะคะ สรุปสถานการณ์ทั่วโลกก็ วันที่ 7 มกราคม 2564 เวลา 10 นาฬิกานะคะ ยอดผู้ติดเชื้อรวม 87,636,539 รายนะคะ ที่มีอาการรุนแรงก็ 108,031 ราย รักษาหายแล้ว 63,129,003 ราย เสียชีวิต 1,890,791 รายนะคะ ในผู้เสียชีวิตทั้งหมดนี้ก็เป็นคนไทยนะคะ 67 รายนะคะ และประเทศที่มีผู้ติดเชื้อสูงสุดก็คือสหรัฐอเมริกา จำนวน 21,857,666 รายนะคะ แล้วก็อินเดีย บราซิล รัสเซีย แล้วก็อังกฤษนะคะ ซึ่ง 5 อันดับที่มีผู้ติดเชื้อสูงสุดนะคะ ส่วนประเทศไทยอยู่ในลำดับที่ 129 รวมทั้งหมดก็จำนวน 9,636 รายนะคะ ก็คิดว่า ภาวนาให้ลดลงเรื่อยๆนะคะ ถ้าทุกคน กักตัวอยู่ที่บ้าน งดการเดินทางที่ไม่จำเป็นนะคะ แล้วก็เมื่อออกนอกเคหสถานบ้านเรือนก็สวมหน้ากากอนามัย พกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆ ก็จะช่วยลดอัตราการแพร่กระจายเชื้อและลดการติดเชื้อได้ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยและ มีความสุขในทุกๆวันค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ หากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆในคลิปต่อไปขอบคุณค่ะ